สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับเพจ DK อะไหล่แต่งนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมชุด Up CC นะครับใส่กับ Mio fino Nouvo ตัวเก่านะครับ Nouvo MX นะครับ ในงบ 5,000 บาทนะครับ ว่าได้อะไรบ้างนะครับ สเต็ปนี้ก็คือเริ่มจากรถเดิมๆทุกอย่างเลยนะครับ เรามาดูกันว่าในงบ 5,000 เราจะได้อะไรบ้าง อย่างแรกก่อนนะครับ เสื้อสูบเป็นเสื้อใหม่นะครับ ตีปอกหนานะครับ 60.5 มิล ลูกสูบขนาด 54 มิลนะครับ ปาดหัวหลบวาล์วเว้ากระโปรงให้เรียบร้อยนะครับ แหวนลูกสูบนะครับ กิ๊บล็อกสลักแล้วก็บูทปลายก้านนะครับ มีให้ สปริงวาล์วแต่งนะครับ 1 คู่นะครับแคมแต่ง 1 ตัว สปริงวาล์วนี้จำเป็นนะครับ เพราะว่าถ้ารถใช้รอบสูงเนี่ยสปริงวาล์วเดิมค่อนข้างอ่อนนะครับ เราต้องเปลี่ยนเป็นตัวที่แข็งขึ้น จะช่วยให้รอบปลายนะครับ สามารถยืดออกไปได้อีกนะครับ ต่อมาก็เป็นชุดข้างนะครับ ชุดชามแท้นะครับ เบิกใหม่มาทำนะครับ ปรับองศาให้เรียบร้อย 1 ชุดนะครับ คลัตช์ทองแดงนะครับ อย่างดีนะครับ 3 ก้อนนะครับ มีสปริงคลัตช์สปริงยึดคลัตช์แต่งให้ด้วยนะครับ 3 ชิ้น 3 ตัวนะครับ ประเก็นทองแดงนะครับ ประเก็นตีนเสื้อแท้นะครับ ชุดนี้นะครับสามารถประกอบใส่กับวาล์วเดิมคาบูเดิมได้เลยนะครับ แต่ว่าเคสนี้นะครับ ลูกค้ามีคาบูแดดอยู่แล้วนะครับ เราก็จัดเซตไปให้ลูกค้าประกอบได้เลย ดีเหมือนกันครับ ก็ได้รอบที่มันเยอะขึ้นเถื่อนขึ้นคาบูแดดจะเถื่อนกว่าคาบูเดิมคาบูเดิมจะเป็นทรงนิ่งๆนะครับ แต่ว่าคาบูแดดนี้จะให้รอบที่ทันใจกว่า ท่านใดชอบไหนก็ลองปรับเซตดูนะครับ อันนี้ก็คือเป็นคร่าวๆนะครับสำหรับการปรับแต่ง Mio fino ในงบ 5,000 บาทนะครับ ใช้ยังไงให้คุ้มค่าที่สุดก็คือเราจะมีนี่ก็เป็นชุดเพิ่มกำลังเครื่องยนต์ชุดวาล์วนะครับ สปริงวาล์วแคมเรามีชุดข้างนี่ชุดข้าง ประเก็นที่ต้องใช้ก็มีประเก็นตีนเสื้อนะครับ ประเก็นฝาทองแดงที่ต้องใช้ดีๆหน่อย มีบูทปลายก้านแปลงให้ครบทุกอย่าง ก็สามารถประกอบแทนชุดเดิมได้เลย ง่ายๆนะครับ แล้วก็งบไม่บานปลายนะครับ ส่วนการบำรุงรักษานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ประมาณสัก 1-2 เดือนก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง 1 ครั้ง แล้วก็อัตรากินน้ำมันก็ไม่ต่างจากเดิมเยอะมากนะครับ สามารถใช้งานได้ทุกวันไม่กินน้ำมันมาก ใช้แก๊ส 95 ปกติเลย นิ่มๆไปเลย ท่านใดสนใจหรืออยากจัดเซตเองก็ลองสอบถามเข้ามาได้ก่อนได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0900417151 นะครับ หรือจะเป็นเพจ Facebook ก็เป็นชื่อ DK อะไหล่แต่งนะครับ ตัว D ใหญ่ ตัว K ใหญ่ เว้นวรรค แล้วก็อะไหล่แต่งครับผมYouTube Channel หรือว่าจะเป็น TikTok ก็ชื่อเดียวกันนะครับ แบบไหนชอบแบบไหนก็สอบถามเข้ามาก่อนได้นะครับ สวัสดีครับ